สวัสดีครับผมพี่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมพามาดูทาวน์โฮมสวยๆ โครงการดีๆกันอีกหลังหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่หมู่บ้านคาซ่าซิตี้ วัชรพล-เพิ่มสิน ตั้งอยู่ถนนเพิ่มสิน เข้าได้หลายทางพหลโยธินก็ได้รามอินทราก็ได้เหมือนกันสุขาภิบาล 5ทางด่วนอะไรก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วตามไปดูกันเลย ไป let's go ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบ้านแล้วนะ หลังที่เราจะขายเนี่ยจะอยู่ช่วงท้ายซอยหน่อยซอย 18 เนาะที่ถ่ายเงี้ยเพราะว่าอยากจะให้ดูบรรยากาศเพื่อนบ้านหน่อยเนาะเราถึงบ้านแล้วเต็มตัวหลังนี้เลยครับ มาถึงแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูตัวบ้านกันมาหน้าบ้านนะ หลังนี้เนี่ย18 ตารางวา จอดรถได้ 2 คันนะนี่หน้าบ้านแบบกว้างๆเลยดูโซนแรก โซนต่อไปห้องรับแขกกว้างมาก หรือถ้าจะต่อเติมเพิ่มอันนี้ก็ได้ ห้องน้ำครับผม ใหม่ๆเลย หลังนี้เนี่ย ไม่เคยอยู่ เพราะว่าผมไปสอบถามเพื่อนบ้านมาแล้วว่าหลังนี้เนี่ยพี่เจ้าของเนี่ยไม่เคยมาอยู่เลยเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านบนกัน บนไดบางที่เนี่ย เล็กนะแต่ในบันไดกว้างคนตัวใหญ่ๆเดินสบายอย่างผมเนี่ย ผมก็เดินสบายแล้วมีราวจับด้วยบางที่ไม่มีราวจับ เราไปห้องแรกก่อนเลยดีกว่า ห้องแรกเป็นห้องนี้ใช่ห้องนี้ไซส์ขนาดกลางเนาะใช่ก็เหมือนเป็นห้องพี่ชายห้องอะไรก็ได้ด้วย แล้วก็ห้องต่อไปเป็นห้องไซส์เล็กลงมานิดนึง แล้วก็ห้องสุดท้ายห้องนอนใหญ่ ข้อดีของหมู่บ้านคาซ่านะผมบอกให้นอกจาก จอดรถได้2คันแบบโล่งๆอะนะเพดานเนี่ยเขาสูงมากเลยนี่ ผมไม่ได้วัดนะแต่ผมว่าน่าจะมี3 เมตรอะผมว่าเพดานสูงมากถ้าเป็นทาวน์โฮมที่อื่นนะผมบอกว่าไม่ถึงอันนี้แน่นอนมันทำให้เราโล่งโปร่งสบายนี่ห้องนอนใหญ่ห้องนอนใหญ่ก็คือพอดีคือนอกจากกว้างแล้วมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำแต่ห้องน้ำเนี่ย connect กับ2อันนะ ที่ผมดูนะผมว่าหลังนี้ถูกที่สุดในโครงการผมคิดว่านะเท่าที่ผมหาได้นะถูกที่สุดในโครงการหลังนี้เนี่ย18 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านเนี่ย110 ตารางเมตรจอดรถได้2คัน3นอน2น้ำหมู่บ้านคาซ่าซิตี้วัชรพลเพิ่มสินราคาอยู่ที่ 2,490,000 ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้เนาะสอบถามละเอียดหรือ ยังไงจะชอบยังไงอยากดูเปรียบเทียบยังไงขอเข้ามานัดดูบ้านก่อนได้เลยยังไงติดต่อไปเลยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายวู้ฮู้